สวัสดีครับผมแจ็ค เจ เอ พี นะครับวันนี้นะครับผมเอารถคันที่เรียกว่าเป็นรถที่ถูกมากถูกที่สุดในตลาดอีกอย่างหนึ่งคือใช้ได้ดีมากๆเจ็ดที่นั่งแถมสองเชื้อเพลิงนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สไม่ว่าจะเป็นเบนซินประหยัดสุดๆกับเจ้า Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันเจ็ด นะครับติดแก๊ส LPG คันนี้ผมทำราคาสุดๆไปเลยกับล้อแม็ก ซี อี ด้วยเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันหน่อยดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมันสวยแล้วมันดียังไงคันนี้นี่ห้าจองนะครับแต่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านวันนี้ผมทำราคาพิเศษขายสดอย่างเดียวนะครับไปดูกันดีกว่าครับว่าคันนี้สภาพเป็นไงบ้างครับ คันนี้นะครับสีเนี่ยมันจะมีตำหนินิดหน่อยเพราะว่าผมขายตามสภาพแต่คันนี้ลูกค้ามาจองเยอะมากแต่ผมไม่ได้ขายนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านวันนี้ผมประชดนะครับไฟแนนซ์ขายสดเลยไฟหน้าสวยมากกันชนหน้ามีรอยนิดๆหน่อยๆเจ้าของเดิมดูแลมาดีครับแต่คือมันมีรอยบ้างเพราะมันเป็นรถที่มันถูกใช้งาน เอาอย่างนี้ตอนลูกค้าขายยางลูกค้าเพิ่งเปลี่ยน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับใช้มาปีเดียวดูดอกยางดิเต็มอย่างนี้เลยลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนแล้วล้อแม็กอย่างเดียวก็เป็นหมื่นแล้วนะครับลดราคาแค่ไม่เท่าไหร่เองเดี๋ยวเราไปดูราคาท้ายคลิปนะครับเราไปดูรถรอบๆก่อนนะครับประตูมือเปิดต่างๆสภาพสวยมากนี่มีรอยอย่างนี้นิดนึงนะครับ เอาอย่างนี้แพงกว่ามอไซค์นิดเดียว ดูไปเถอะคุ้มนะครับถ้าซื้อรถไปใช้เอาไปจ่ายตลาดเติมทีนึงเนี่ยเติมห้าร้อยวิ่งได้ห้าร้อยกว่าโลโคตรคุ้มน้องเดฟเองนี่ก็ใช้รถติดแก๊สอยู่เป็นไงเติมห้าร้อยวิ่งไปกลับพัทยาเหลือๆนะครับไฟซ้ายสวยอย่างนี้เลยนะครับมีใบปัดหลังมาให้ด้วยนะครับสวยมากสวยมากอ่ะลองเหลี่ยมมองดูเหลี่ยมนี้ รถมันเป็นเจ็ดที่นั่งแต่คันนี้ติดแก๊สถังโดนัทนะไอ้ถังถังแคปซูลนะเบาะแถวหลังผมมีให้นะครับถ้าลูกค้าต้องการที่จะเอาไปใส่เป็นเจ็ดที่นั่งก็ไปย้ายถังแก๊สลงด้านล่างแล้วก็ใส่เบาะได้เลยนะครับสีฝั่งนี้จะดูสวยมากนะครับแทบไม่มีรอยเลย นะสภาพโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวเรา insert ให้นะครับสนใจเนี่ยสอบถาม inbox เข้ามาเดี๋ยวเราส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้คราวนี้เดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันหน่อยเดี๋ยวกลัวว่าซื้อไปเฮ้ยขายถูกแล้วรถโดนหรือเปล่าไปครับ นี่นะครับเราเปิดมานะผมเห็นอย่างเงี้ยน็อตเดิมๆอย่างเงี้ยเนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมๆอย่างเงี้ยพูดทุกคลิปครับว่าไม่เปิดต่อแล้วแต่ลูกค้าต้องดูครับ เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับแต่ตรงนี้พวกนี้มันอาจจะเก่านิดนึงเขาก็เลยมีการเหน็บพวกนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้มันอยู่ อ่ะ สภาพผมบอกเลยว่าเกินราคา ภายในครับเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูให้แวบแวบดูให้ขอบขอบพอเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับเห็นไหม อยู่ครบหมดนะ ฝาท้ายตัวนี้เนี่ยข้อเสียของมันอย่างเดียวคือมันไม่มีเปิดเราต้องมาเปิดที่ข้างหน้ารถ มาดูด้านท้ายครับนี่ โช้คแน่นตับ น็อตเดิมจากโรงงานนะครับอาจจะมืดหน่อยนะ อยู่ครบหมดนะครับฝาเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยถอด นี่ซับต่างๆเดิมจากโรงงานเลย นะครับได้เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาโครงสร้างเดิมหมดเลยนี่ด้านหลังนะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างหน่อย แต่ก่อน Avanza เป็นรถที่ขายดีมากนะครับคันนี้จริงๆผมก็จองมาเยอะแล้วแต่พอดีผมไปทำรถคันใหญ่เยอะก็เลยคันนี้ก็เลยเรือหลงลืมไปเลยว่า เรายังมีคันนี้อยู่นะ พอลูกค้าจัดไฟแนนซ์มาแล้วลืม ส่งเซ็นจนลืม อ่ะนี่ เดิมหมดนะครับประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอด นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูในส่วนของด้านหน้ากันนิดนึง คันนี้ผมจำได้ว่าผมเคยขายเองไปรอบนึง ฝาเนี่ยน็อตเดิมเลย เปิดมาเสียงดังปั้งอย่างนี้ก็ชอบแล้ว นี่ น็อตเดิม ไม่เคยแกะฝาหน้าเลยด้วยซ้ำแก้มเดิมน็อตแก้มก็ไม่เคยแกะคานหน้าเดิมจากโรงงาน เห็นไหมครับเนี่ยแก้มฝั่งนี้ก็เดิม ไม่เคยแกะไม่เคยถอดมีแผ่นซับเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับคันนี้ติดแก๊สมาแบบหัวฉีดของ Versys ด้วยถ้าถ้าลูกค้าติดมา ถ้าของ Versys ติดมาต้องมี สามหมื่นนะเพราะว่าเขาได้รับ รับรอง เกี่ยวกับการติดตั้งแก๊สที่แบบมีคุณภาพมากๆสำหรับ Versys ไม่ได้ติดทั่วไปนะติดมียี่ห้อด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูข้างในกันหน่อยว่าสภาพภายในเป็นยังไงบ้างไปครับ คันนี้นะครับภายในเป็นเบาะผ้านะ touching ในการนั่งเนี่ยมันจะนั่งสบายกว่าพวกรถเก๋งเล็กนะครับเพราะว่ารถมันจะสูง headroom เขาจะสูงนั่งแล้วจะสูงสูงหน่อยคือเหมาะกับเป็นรถใช้งานจริงๆนะครับถ้าเป็นรถแบบเหมือนเป็นคันที่สองที่บ้านที่เอาไว้จอดแบบใช้ประโยชน์ขนของซื้อของไปใกล้ๆบ้านก็ได้ไปไกลๆนี่ผมบอกเลยว่าสบายนะสำหรับรถเล็กแบบนี้นะดีกว่าซื้อ รถเก๋ง Vios แล้วกันเอาอย่างนี้นะครับคันนี้ถูกด้วยนะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสามพัน โลนะครับแอร์เป็นแบบแอร์บิดนะครับวิทยุมาแบบนี้นะครับก็ใครซื้อไปอยากจะไปเปลี่ยนเป็นจอ Android เปลี่ยนได้เลยนะครับ มีคู่มือมาด้วยนะเนี่ยมีซองคู่มืออยู่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีแอร์ช่องแอร์ต่างๆอยู่สภาพที่ดีนะครับปรับได้นะใช้ได้ใช้ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกุญแจคันนี้ให้มาครบมากๆนะครับมีสองดอกเลยแล้วก็เวลาจะล็อก ถ้าเราไม่ได้เปิดล็อกด้วยรีโมทเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดเราต้องกดปลดล็อกทีนึงเพราะว่าใส่กันขโมยมา เครื่องนิ่มๆนุ่มๆแบบนี้เกียร์ Versys อยู่นี่นะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับมีปุ่มโฮเกียร์มาให้ด้วยเป็น overdrive เวลาเราจะเร่งแซงก็กดปุ่มมันก็จะทดเกียร์ให้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยแล้วก็ถูกมากๆด้วยมีล็อกเทคมาให้ด้วยนะครับ จอดข้างนอกกลัวก็กดล็อกด้านล่างได้เลยเบรกมือ นั่งสบายป่ะชอบ ชอบมากอ่ะเดี๋ยว insert เบาะให้ดู insert พวกคอนโซลให้ดูสภาพเป็นอย่างไรบ้างไปเราเล่าไปดูข้างหลังกันหน่อยว่าเป็นยังไงครับ เปิดมาด้านหลังนะครับเราจะเห็นเบาะเป็นแบบนี้นะทักเสียบอ่ะเมื่อกี้ผมนั่งข้างหน้านะขับแบบพอดีนั่งหลังก็ประมาณนี้จะสูงสูงหน่อยนี่มีแอร์ด้านหลังแถวสองมาให้ด้วยนะครับสามารถปรับความ speed แอร์ได้จากตรงนี้เลยไม่ต้องไปง้อข้างหน้าเฮ้ยป๊าป๊าปรับแอร์ให้หน่อยนี่ผมปรับตรงนี้ได้เลย นะครับมีแอร์แถวสองมาให้ด้วยก็นั่งสบายผมบอกเลยว่านั่งสองร้อยโลสามร้อยโลชิวๆครับไปเชียงใหม่ก็ซัดได้เลยหวดได้เลยเพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่ง มันพับเบาะได้นะ เนี่ย แล้วก็ยก แบบนี้ได้นะครับสำหรับคนที่จะขึ้นแถวหลังแต่ตอนนี้มันติดถังแก๊สอยู่เดี๋ยวเราพาไปดูกันหน่อยว่ามันเป็นไง ด้านท้ายครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยเบาะเนี่ยผมไม่ได้ยึดไว้นะครับเวลาเราเปิดมาก็เห็นแบบนี้นะมันมีถังแก๊สอยู่ถ้าลูกค้าจะใส่เบาะแถวนี้ก็ย้ายถังแก๊สลงด้านล่างถ้าเกิดไม่ได้ใช้ยกลงก็เก็บของได้เยอะแยะเลยครับ เพราะเบาะตัวเนี้ยหาซื้อไม่ได้นะผมไม่กล้าให้หายเลยผมกลัวมากนะครับเพราะว่าหาซื้อยากนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าสำหรับใครคิดว่าไม่สะดวกก็เปลี่ยนเป็นถังโดนัทแล้วย้ายลงด้านล่างได้เลยคุ้มครับย้ายไม่กี่พันเอาไปใช้นี่ขับประหยัดประหยัดน้ำมันช่วงนี้ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่ขับประหยัดแบบนี้คุ้มค่าแน่นอน เราไปดูราคากันครับว่าคันนี้ ถูกใจขนาดไหนไปครับ สำหรับคันนี้นะครับย้ำอีกนิดหนึ่ง Toyota Avanza นะครับ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันเจ็ด สองเชื้อเพลิงนะครับเบนซิน LPG ติดแก๊สเวอร์ซุสโคตรประหยัดคันนี้นะครับตอนแรกผมตั้งขาย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์มา สี่ห้า คนแล้ววันนี้ผมไม่ขายผมขายโคตรถูกเงินสดอย่างเดียวครับจะไปจัดไฟแนนซ์ซื้อสดไปจัดเองครับคันนี้ผมขายประชดเลยครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสอบถามข้อมูลนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ห้า หก หก ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง ไลน์ แอด แอด ไซน์ เจ เอ พี Auto Car Facebook เจ เอ พี Auto Car รถมือสองนะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้รับรองว่าคุณได้รถดีๆแน่นอนย้ำว่าคันนี้โครงสร้างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสีให้ประมาณ แปดสิบห้า แล้วกัน รับรองคุ้มเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากติดตามนะครับหารถสวยๆหรือข้อมูลดีๆเกี่ยวกับรถนะครับติดตามของเราได้ที่ เจ เอ พี Auto Car รถมือสองนะครับหรือ YouTube นะครับช่องนิพพานรถมือสองนะครับรับรองคุณจะได้เจอรถสภาพดีๆรถสวยๆแน่นอนครับ